พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ขอทรงเพิ่มพูนความเชื่อมั่นของพวกเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ผลิตรายการนี้และนำเผยแพร่พระพรมาถึงคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันครับ และทางโครงการของเราต้องขอขอบคุณสำหรับองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ผู้ผลิตผู้เผยแพร่หนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อนุญาตให้เราได้นำโครงร่างของหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในแต่ละวันมาผลิตเป็นรายการที่จะนำเสนอในรูปแบบที่คุณผู้ฟังสามารถเปิดฟังได้อย่างสะดวกและไม่ต้องมีปัญหามีอุปสรรคในการที่จะฟังพระคำของพระเจ้าในการที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าและในการที่จะภาวนาพระคำของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพระพรทีมงานขององค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการคณะกรรมการอำนวยการในชุดนี้ที่ได้มีความเมตตาอนุญาตให้เรานำเค้าโครงในหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาทำเป็นบทรายการวิทยุสนทนาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านทีมงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายแปลฝ่ายเรียบเรียงฝ่ายจัดพิมพ์ฝ่ายเผยแพร่ทุกๆท่าน จงรับบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้ในช่อง YouTube นะครับหรือจะพิมพ์เข้าไปในช่องที่ Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต หรือคุณผู้ฟังจะพิมพ์ชื่อเดิมของเรานะครับนั่นก็คือพิมพ์คำว่าห้องชั้นบน คุณผู้ฟังก็จะเข้าถึงช่องของรายการนี้ใน YouTube นะครับซึ่งรายการก็ผลิตมาได้ 2-3 ปีแล้วมีรายการอยู่ในห้องของช่อง YouTube นั้นพันกว่ารายการนะครับมีเนื้อหาต่างๆหลากหลายเปลี่ยนแปลงสลับสับเปลี่ยนกันไปคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปเปิดสืบค้นและเลือกฟังตามที่คุณผู้ฟังสนใจเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือให้คุณผู้ฟังมีโอกาสได้ใช้เวลาในยามที่เรายุ่งๆอยู่กับสิ่งอื่นๆไม่มีเวลาจะมานั่งอ่านไม่มีเวลาที่จะมาใช้เวลาในการศึกษาพระคำของพระเจ้าคุณผู้ฟังสามารถฉวยโอกาสในการเดินทางในการขับรถในการทำกิจกรรมต่างๆใส่หูฟังแล้วก็ฟังรายการของเราไปด้วยก็จะได้รับพระพรในช่วงเวลาระหว่างวันนะครับ คุณผู้ฟังครับเราต้องฉวยโอกาสทุกวิถีทางในการที่จะเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะในการเข้าถึงพระคำของพระเจ้าในหลายๆรูปแบบครับ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกท่านที่แสวงหาโอกาสในการศึกษาพระคำของพระเจ้า ที่แสวงหาโอกาสในการที่จะเพิ่มพูนความเชื่อของท่านโดยอาศัยพื้นฐานจากพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ท่านได้กรุณาติดตามรับฟังรายการนี้และได้ทักทายสอบถามกันเข้ามาขอชื่อที่อยู่ในการที่จะจัดส่งข้าวของเครื่องใช้หนังสือหนังหาคู่มือในการสอบในการติวต่างๆมาให้กับลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านที่มีเจตนามีความตั้งใจอยากจะสนับสนุนโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับและขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องคุณผู้ฟังอีกหลายท่านครับที่ได้กรุณาถวายส่วนทรัพย์เข้าสู่โครงการนี้นะครับขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเพิ่มพูนในชีวิตของท่านครัวเรือนของท่านธุรกิจการงานอาชีพต่างๆให้ท่านมีชีวิตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุยืนนานสืบไปเพื่อที่จะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าให้มากยิ่งยิ่งขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับบทความเพื่อเตรียมจิตใจของเราก่อนที่จะศึกษาในพระวจนะธรรมของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ได้กล่าวว่า พระเยซูพระองค์มักจะปลีกพระองค์ไปตามลำพังเพื่อไปอธิษฐาน ดังนั้นก่อนที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ก่อนที่เราจะภาวนาพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ จึงอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายที่จะอธิษฐานถวายตัวมอบตัวของเราต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และขอให้เราที่จะเปิดใจให้กับพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงเข้ามาเล้าโลมใจเราขจัดความกลัวในทุกๆสิ่งออกไปจากชีวิตของเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ก่อนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเรียนรู้ในพระคำของพระองค์ในวันนี้ ขอทรงโปรดประทานจิตใจที่เข้มแข็งที่กล้าหาญให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาทดแทนจิตใจที่ขลาดกลัวของข้าพระองค์ทั้งหลายให้มันหมดไปที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและยึดมั่นในชัยชนะที่พระองค์ทรงมีเหนือความผิดความบาปเหนือความชั่วร้ายทั้งปวง และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตารับการมอบถวายชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายรับการมอบถวายหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายให้กับพระองค์ในวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอวางใจวางชีวิตวางความคิดทั้งหมดเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ขอทรงโปรดเติมเต็มและสอนข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวจนะธรรมของพระองค์ หากมีสิ่งใดที่เป็นจุดบอด จุดบกพร่องรากขมขื่น จุดที่เป็นมลทินในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบถวายให้พระองค์ที่จะเทไฟแห่งการชำระด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มาเผาชำระมลทินบาปทั้งสิ้นออกไปจากจิตใจออกไปจากพฤติกรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีพฤติกรรมมีชีวิตใหม่ที่บริสุทธิ์เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าและถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่อยู่ในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายที่เป็นเหมือนกิ่งที่เป็นเหมือนแขนงที่ไม่เกิดผลแต่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตในการที่จะเติบโตในการที่จะไว้วางใจในพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ตัดฤทธิ์แขนงเหล่านั้นนำไปเผาไฟเสียเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีกิ่งที่ดีและจะมีแขนงใหม่ที่ดีที่ออกผลเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เป็นไปตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะมีชีวิตที่เกิดผลและให้ผลนั้นดำรงอยู่และเป็นพรสำหรับคนอื่นๆตลอดไปจึงอธิษฐานขอรับการทรงนำจากพระองค์ในการศึกษาพระคำของพระองค์วันนี้อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ผมจะนำมาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมมาระโกบทที่6นะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อ45ไปจนถึงข้อ56ครับ พระธรรมมาระโกบทที่6ข้อ45ถึงข้อ56มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ครั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสให้เหล่าสาวกของพระองค์ ลงเรือข้ามไปยังเมืองเบธไซดาก่อน ส่วนพระองค์ทรงรอส่งประชาชนกลับบ้าน เมื่อพระองค์ทรงลาเขาทั้งหลายแล้วก็เสด็จขึ้นภูเขาเพื่ออธิษฐานที่นั่น เมื่อค่ำลงแล้ว เรือของเหล่าสาวกอยู่กลางทะเล ส่วนพระองค์อยู่บนฝั่งแต่ผู้เดียว แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเหล่าสาวกตีกรรเชียงลำบากเพราะทวนลมอยู่ ครั้นเวลา3 ยามเศษ พระองค์จึงทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปหาเหล่าสาวก และพระองค์ทรงดำเนินดังจะเลยเขาไป เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนทะเล เขาสำคัญว่าผี แล้วพากันร้องอึงไป เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วก็กลัว แต่ในทันใดนั้นพระองค์ทรงออกพระโอษฐ์ตรัสแก่เขาว่า ทำใจให้ดีไว้เถิด เราเองอย่ากลัวเลย พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปหาเขาบนเรือแล้วลมก็เงียบลง เหล่าสาวกก็ประหลาดอัศจรรย์ใจเหลือประมาณ เพราะว่าเรื่องขนมปังนั้นเขายังไม่เข้าใจ แต่ใจเขายังมืดมัวอยู่ ครั้นข้ามฟากไปแล้ว เขาจอดเรือที่แขวงเยนเนซาเรต เมื่อขึ้นจากเรือแล้วคนทั้งปวงก็จำพระองค์ได้ทันที และเขารีบไปทั่วตลอดแว่นแคว้นล้อมรอบ เอาคนเจ็บป่วยใส่แคร่หามมายังตำบลที่เขาได้ยินข่าวว่าพระองค์อยู่นั้น แล้วพระองค์เสด็จไปที่ไหนๆไม่ว่าในหมู่บ้านในตำบลหรือในเมืองเขาก็เอาคนเจ็บป่วยมาวางตามตลาด ทูลขอพระองค์โปรดให้คนเจ็บป่วยแตะต้องแต่ชายฉลองพระองค์ และผู้ใดได้แตะต้องแล้วก็หายป่วยทุกคน คุณผู้ฟังครับและในเหตุการณ์เดียวกันนี้นะครับได้มีการบันทึกไว้ในพระกิตติคุณมัทธิวด้วยนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเรื่องเดียวกันนี้ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่14นะครับตั้งแต่ข้อที่22ถึงข้อ27นะครับมีใจความว่า ครั้นแล้วพระองค์ได้ตรัสให้เหล่าสาวกลงเรือข้ามฟากไปก่อน ส่วนพระองค์ทรงรอส่งประชาชนกลับบ้าน และเมื่อให้ประชาชนเหล่านั้นไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาโดยลำพังเพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกลง พระองค์ยังทรงอยู่ที่นั่นแต่ผู้เดียว ในขณะนั้นเรืออยู่กลางทะเลแล้วและถูกคลื่นโคลงเพราะทวนลมอยู่ ครั้นเวลา3 ยามเศษ พระองค์จึงทรงดำเนินบนน้ำทะเลไปยังเหล่าสาวก เมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินมาบนทะเลเขาก็ตกใจนักร้องอึงไปเพราะกลัวคิดว่าเป็นผี ในทันใดนั้นพระเยซูตรัสกับเขาว่า ทำใจให้ดีไว้เถิด เราเองอย่ากลัวเลย คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อ16ถึงข้อ21ก็ได้บันทึกเรื่องราวเดียวกันนี้เอาไว้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยนะครับพระธรรมยอห์นบทที่6ข้อ16ถึงข้อ21มีใจความดังนี้ครับ พอค่ำลงเหล่าสาวกของพระองค์ก็ได้ไปที่ทะเลสาบ แล้วลงเรือข้ามฟากไปยังคาเปอร์นาอูม มืดแล้ว แต่พระเยซูก็ยังมิได้เสด็จไปถึงเขา ทะเลก็กำเริบขึ้นเพราะลมพัดกล้า เมื่อเขาทั้งหลายตีกรรเชียงไปได้ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเขาก็เห็นพระเยซูเสด็จดำเนินมาบนทะเลใกล้เรือ เขาต่างก็ตกใจกลัว แต่พระองค์ตรัสแก่เขาว่า นี่เราเองแหละอย่ากลัวเลย ดังนั้นเขาจึงรับพระองค์ขึ้นเรือด้วยความยินดี แล้วทันใดนั้นเรือก็ถึงฝั่งที่เขาจะไปนั้น คุณผู้ฟังครับ พวกสาวกของพระเยซูนั้นพวกเขาได้มีประสบการณ์ในการจัดเตรียมของพระเจ้าผ่านการอัศจรรย์ที่ทรงเลี้ยงคน 5,000 คนมาก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ แต่ว่าพวกเขากลับล้มเหลวที่เข้าใจว่าพวกเขานั้นสามารถที่จะไว้วางใจในพระเยซูได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ใช่แค่ในเรื่องอาหารการกินเท่านั้น โดยเหตุนี้ พวกเขาจึงรู้สึกหวาดกลัวเมื่ออยู่ท่ามกลางพายุเพียงลำพัง แต่ก็ยังดีที่พระเยซูคริสต์ทอดพระเนตรดูพวกเขาจับตาดูแลพวกเขาอยู่ตลอดเวลา พระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกกำลังตีกรรเชียงเรือด้วยความยากลำบากเพราะทวนลมอยู่ และพวกเขาเริ่มรู้สึกกังวลใจมากขึ้น คุณผู้ฟังครับเมื่อเราเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย เป็นการง่ายที่คิดว่าเราคงจะเป็นคนที่ถูกลืมไปแล้วคงไม่มีใครสนใจ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับสำหรับพระเจ้าแล้วทั้งนี้เพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงรับรู้ชะตากรรมของพวกสาวกสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนั้นเป็นอย่างดีและพระองค์ได้ทรงเมตตาทรงเสด็จดำเนินบนน้ำทะเลไปหาพวกเขา พระองค์จึงเสด็จขึ้นไปหาพวกเขาบนเรือและทรงอยู่ร่วมกับพวกเขา คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์นี้ถือได้ว่าเป็นหมายสำคัญเป็นสิ่งที่เตือนใจเราได้เป็นอย่างดีที่บอกให้รู้เสมอว่าพระเยซูคริสต์พระองค์ปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับเราในการต่อสู้และในความกลัวของพวกเราในทุกสถานการณ์ ลองจินตนาการดูนะครับว่าพระเยซูประทับอยู่บนเรือร่วมกับท่าน และเมื่อเราตระหนักถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์แล้วสันติสุขก็จะเข้ามาแทนที่ความกลัวความวิตกกังวลความไม่แน่นอนไม่มั่นใจในชีวิตของเราด้วยสันติสุขขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับและเมื่อทันทีที่เรือของเหล่าสาวกได้จอดลงที่ฝั่ง ก็มีฝูงชนต่างก็รีบกันเข้ามาหาพระเยซู และพระองค์ก็ทรงตอบสนองความต้องการของพวกเขา พระองค์พร้อมเสมอที่จะให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่ผู้คนทรงขัดสน อย่ากลัวที่จะทูลขอความช่วยเหลือจากพระเยซู หรืออย่าคิดว่าพระองค์อาจจะไม่มีเวลาหรืออาจจะไม่สนพระทัย เพราะพระองค์ทรงมีเวลาสำหรับพวกเราเสมอครับ คุณผู้ฟังครับนี่ถือได้ว่าเป็นบทเรียนที่จำเป็นมากสำหรับการที่เราจะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในการทรงช่วยเหลือขององค์พระผู้เป็นเจ้า การทดลองทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของพวกเรานั้น ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่พวกเราจะใช้ในการฝึกฝนความเชื่อของเราที่มีต่อพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังเรียกร้องให้เรามอบความไว้วางใจของเราให้กับพระองค์ในทุกสถานการณ์ของชีวิตของเรา และให้เราเรียนรู้ที่จะทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในทุกสถานการณ์ของชีวิตด้วย และผลลัพธ์จากความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์นั้นจะนำพรมาสู่ชีวิตของเราแน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าว จะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าประทานพรเพิ่มพูนให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ข้าแสวงหา พระองค์ โปรดทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ให้สุขใจ หันมา ใกล้ชิด พระพักตร์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ ข้าแสวงหาพระองค์โปรดทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ให้สุขใจ ก้มกราบ เพื่อหา พระพักตร์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ และเมื่อข้าเข้าใกล้พระองค์ ข้าถวายดวงใจรัก ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์ ข้าถวายกายของข้า และชีวา แด่พระองค์